น่า
อ๋อน่ารัก
รั กค่ะคุณภาวินีส่งมา
อ้ายแจมส่งมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนแปด
และเดือนนี้เดือนอะไรเดือนสิบผ่านมาสองเดือน
เดือนสิบพูดจริงเหรอ มันไม่ได้ไปรับพัสดุที่นี่นานแล้วน้องก็เลยแบบค้างอยู่ที่นิติ
ว้าวน่า
อ๋อน่ารัก
รั ก อยากให้ ซี อี โอ pairing นี้กับอันนี้แล้วเดี๋ยวน้องแบมจะไปทำให้
อันนี้ยังไงดีใช่ปะ เฮ้ยน่าจะ
pairing pairing ไปทำ
พี่อยากกินช็อกโกแลตกับพิสตาชิโอคู่นี้มันถูกต้องจริงนะ
เพราะว่าเดี๋ยวน้องแบมจะไปทำแล้ว
อุ้ย อืมแบบอร่อยเลยอ่ะ
อร่อย
อร่อยอ่ะ
มันเข้ากันแบบงงๆวะ
มันนัว มันนุ่ม แล้วมันก็มีความเหนียวของพิสตาชิโออร่อยอ่ะ เนี่ย paweenee พิสตาชิโอกับ hot choc ชับบี้คือมันสมควรที่จะมาอยู่ด้วยกัน นี่พูดรอบที่เท่าไหร่ ทักหาพี่แจ่มได้มา